สุราษฎร์ธานีลอยกระทง
ลอยกระทงวัดสมหวังครับผม นี่ อุโบสถสวยมากครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆกำลังอยู่กับช่างหนึ่งกับช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งอยู่ที่วัดสมหวังนะครับวันนี้วันลอยกระทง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 วันนี้ช่างหนึ่งก็วางแผนกันมานะครับก็พอดีนะเราก็อยากจะมา เปลี่ยนที่ใหม่ๆมั่งมาลอยกระทงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีวัดสมหวังช่างหนึ่งมาครั้งแรกครับคืองานลอยกระทงนะครับช่วงกลางวันปกติเราก็เคยแวะเวียนมาให้อาหารปลาหรือว่าทำบุญอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์ของเราแต่วันนี้มาประเพณีวันลอยกระทงครับบรรยากาศค่ำคืนนี้สวยสดงดงามมากๆวัดสมหวังสุราษฎร์ธานีครับซอยประดู่ครับห่างจากตัวเมืองประมาณ เก้าจุดห้า กิโลครับนิดเดียวเองครับ เพื่อนๆที่เห็นอยู่ที่พระป่าสามัคคีนะครับผมก็คือสามารถแม็กแล้วก็ทำบุญได้ แลกแบงค์ย่อยไปเยอะๆนะครับมาวัดนี้นะครับ <laughs> คือคือวัดสมหวังนี่ค่อนข้างจะมีกิจกรรมให้ทำบุญเยอะแยะมากมายแต่ละจุดนะครับสายมูสายมูก็มาไก่ก็ยังมาเลยไก่นั่นคือที่นอนของเขานะครับตรงจุดนี้ช่างหนึ่งแนะนำเลยสวยงามมากๆครับลอยกระทงแบบเทียนไขอ่ะเออนะเป็นดอกบัวสวยมากๆยี่สิบบาทครับแล้วก็อธิษฐานจิตได้นะครับขอขมาพระแม่คงคาตรงจุดนี้ตรงนี้ก็จะมีเอ่อมุมสวยๆไว้ถ่ายรูปนะเพื่อนๆนะ คนเยอะนะตอนที่ช่างหนึ่งไปประมาณหกโมงกว่าๆครับยังไม่ทุ่มเลยครับคนก็เริ่มเยอะแล้วครับ เสร็จหนึ่งช่างหนึ่งก็แวะเวียนมาตรงจุดนี้นะครับมาซื้อ กระทงแบบเทียนไขเนาะทำบุญยี่สิบบาทนะครับอธิษฐานจิตเรียบร้อยเราก็จัดไป ไปตรงจุดที่ช่างหนึ่งถ่ายให้เห็นเมื่อกี้มันจะมีตรงลอยลอยกระทงเทียนไขเนาะรอบพระพุทธรูปเนาะสวยงามครับจุดนี้ครับ
ลอยกระทงวัดสมหวังครับผม นี่ อุโบสถสวยมากครับผม
อาได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาจุดเทียนไขครับพร้อมอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันได้นะครับจุดไฟกันนะครับผม อาจุดนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเคขอบคุณครับ อา จัดไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ ไปลอยกระทงเทียนไขกันได้เลยสวยงามมากๆครับยามค่ำคืนครับวัดสมหวังอำเภอจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซอยวัดประดู่นี่เองครับอยู่ห่างจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีประมาณ เก้าจุดห้า กิโลโดยประมาณนะครับนี่ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากสวยไหมอ่ะอธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยก็ลอยกันได้เลยสวยงามมากๆเลยครับ สาธุสาธุสาธุครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปจุดอื่นกันต่อนะครับสายมูสายมูก็แวะเวียนมาชมกันจุดนี้ได้นะครับ เป็นของที่ระลึกครับเป็นมุมของที่ระลึกครับใครสนใจก็สามารถแวะมาชมตรงจุดนี้ได้นะครับวัดสมหวัง อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับซอยวัดประดู่นี่เองครับ อ่า มีอะไรเข้าตาบ้างไหม ได้บุญแล้วพอใจแล้ว
ไอ้คนเล็กนี่คนเล็กหยิบด้วยลูกหยิบ
ตรงซุ้มจุดนี้ก็เป็นของที่ระลึกนะครับสามารถก็
หยิบเลยลูกมาอนุญาตตาอนุญาตนะ
ทำบุญกันได้เนาะ เงินเข้าวัดครับผม
คนที่ถือกระทงจะไปลอยกระทงนะครับ ที่ไม่ใส่ก็มาต่อแบงค์เปิดประตูบุญก่อนก่อนจะไปลอยกระทง เป็นการฟาด
เอาดีๆจริงๆนะ ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ เราก็ไปจุดอื่นกันต่อนะครับว่าไปดูกิจกรรมตรงจุดไหน อ๋อ ไปดูตรงที่ริมแม่น้ำนะครับ แม่น้ำจำไม่ได้ว่าเป็นน้ำอะไร เป็น เป็นแม่น้ำสาขานะครับของแม่น้ำตาปีนั่นแหละครับ แล้วไหลก็ไปรวมที่แม่น้ำตาปีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีกระทงอันใหญ่มากๆครับ แล้วก็ อ่า นะ สวยมากๆครับผม ทุกคนก็เริ่มมาลอยกระทงกันแล้วครับ ตรงนี้ท่าน้ำตรงจุดนี้ เดี๋ยวเจ้าหนึ่งก็จะมาตรงจุดนี้เช่นกันครับ โอ้โฮ ไก่ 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 ตรงซุ้มนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็จะมีอีกซุ้มหนึ่งตรงนี้เดี๋ยว อ่า เรา เจ้าหนึ่งจะต้องไปดูตรงจุดไหนนั่นล่ะ อ่า ไปดูรอบๆเนาะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก คือเดินไม่ทั่วมันเยอะอะ จริงๆ คนก็เยอะด้วยครับผม อา มุมสวยๆ คนที่ถ่ายรูปถ่ายรูปก็แวะไปถ่ายกันซุ้มตรงจุดนี้ก็สวยนะครับผม ครับ ตรงจุดนี้มีช้างเผือกตัวเบ้อเริ่มเทิ่มนะครับ สามารถชักภาพกับช้างเผือกได้ เขาน่าจะปั้นมาถวายเนาะ แล้วก็ตัวใหญ่มากๆ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ กิจกรรมของทางวัดนะครับ สอยดาว สอยดาวมีรางวัล ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท อา อันนี้จะทำบุญหลังคาวัดก็มีนะครับ ร้านค้าก็ออกร้านกันแน่นมากๆ พอหลังๆคนเยอะมากๆครับ เดินแบบเดินไหลๆอะ อา นี้เรามาเลือกกระทงครับ ตอนนี้เราจะไปลอยกระทงของจริงครับ ก็คือเราก็จะสนับสนุนของทางวัดเนาะ เออ นะ เงินเข้าวัดอะไรประมาณนั้น แล้วแต่นะครับ คือด้านนอกก็มีจำหน่ายนะครับ ด้านในก็มีจำหน่าย แต่ของทางวัดก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกัน เราไปเลือกกันดูก่อนนะครับ ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ ที่วัดสมหวัง กับวันลอยกระทงครับ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงครับ ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อู้ เจ้าหน้าที่ใจดีมากๆครับ แถมดอกไม้เพิ่มอีกหนึ่งดอกครับ สี่สิบบาทครับผม ไป เราไปลอยกระทงกันเถอะ ไป เรากำลังเดินไปตรงที่ท่าน้ำนะครับ เพื่อไปลอยกระทงนะครับ ก็คือ หนึ่ง กระทงต่อ หนึ่ง ครอบครัว โอเคนะครับ ช่างหนึ่งก็อธิษฐานจิตนะครับ ก็ทั้งตัวข้าพเจ้าคือกับผม คือผมเอง ช่างหนึ่งเอง คุณภรรยา คุณลูกสาว และคุณลูกชายนะครับ อธิษฐานจิตที่เดียวกันนะครับ ก็ขอขมาแม่น้ำพระแม่คงคาเนาะ เออ ประมาณนั้น อ๋อ มี คือเราลืมเอาไฟแช็กไป จริงๆ แล้วก็ขอ เอ่อ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่แถวนั้นก็ขอต่อไฟกันนะ ได้บุญกันทั่วหน้ากันอีกเลยครับ โอ้ มีดวงจันทร์เต็มดวงเลย ดวงจันทร์สวยมากครับ วัดสมหวังสุราษฎร์ธานีครับผม เอาดีๆ นี่เห็นไหมตะกุกตะกักกันนิดหน่อยเพราะว่าไหลชนไหลกันนะครับ คนค่อนข้างเยอะมากนะครับ อาช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ เนี่ย วัดสมหวังครับ สุราษฎร์ธานีครับ วันลอยกระทงครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณทุ่ม
คนเยอะมาก
เศษๆทุ่มกว่าๆนะประมาณนี้ นี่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  คนเยอะแยะเลยครับผม รอคิวรอคิวครับ คือคนอื่นลอยเสร็จแล้วเราก็ค่อยทยอยลงไปครับ ใจเย็นๆ ครับผมคือช่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนที่จะอนุชอบอนุรักษ์แบบศิลปะวัฒนธรรมครับ ส่วนใหญ่ก็คือคลิปวิดีโอช่างหนึ่งก็จะเป็นเป็นแบบนี้ครับไปเข้าวงเข้าวัดอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็พาเที่ยวพากินบ้างมีอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ลมลมลม สาธุ โอเคค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นภาคไหนช่างหนึ่งชื่นชอบมากๆช่างหนึ่งก็อยากนำเสนอนะครับเพื่อสืบทอดประเพณีอันดีงามต่อลูกหลานของชาวไทยตลอดไปนะครับ สาธุสาธุขอขมาพระแม่คงคาด้วยนะครับ นี่ไปแล้ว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  ว้าวสวยงามมากๆครับผม สุราษฎร์ธานีครับประเพณีลอยกระทงครับช่างหนึ่งเก็บครับบรรยากาศมาฝากตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาให้ป้อนนมป้อนอาหารปลาคาร์ฟนะครับมีแต่ตัวผู้ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่สิชื่อเขาปลาคาร์ฟเออมีทั้งตัวผู้ตัวเมียน่ารักมากๆครับตัวเริ่มอ้วนอ้วนมากๆเลยครับ โอ้โฮแล้วน้ำก็ใสมากดูแลดีมากๆครับทางวัดครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆของของทางวัดนะครับก็เราได้ทำบุญนะครับแล้วก็ได้เข้าวัดเข้าวากันด้วยเนาะเนี่ยเห็นไหมกิจกรรม สุราษฎร์ธานีครับ ว้าวๆเราเจอพี่ฮักเขียวด้วยเล่นๆกับเด็กด้วยนะครับ ช่างหนึ่งเปิดเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบมาฝากนะครับที่บริเวณ วัด สมหวังครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับอยู่ห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสักเก้าโลครึ่งประมาณนั้นโดยประมาณครับตอนนี้ช่างหนึ่งไม่ไหวแล้วครับคนเยอะเหลือเกินครับไหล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 ครับช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับลอยกระทงสุราษฎร์ธานีครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัดสมหวังครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้